สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ ปฏิเสธไม่ได้ว่าคุณมักจะรู้สึกเหงา เวลาที่ต้องอยู่คนเดียว มีหลายคนที่เฝ้าตามหาเนื้อคู่ของตัวเอง เพื่อจะได้มาละลายภูเขาน้ำแข็ง แห่งความโดดเดี่ยวของคุณให้หมดไป แต่กลับพบว่ายิ่งหาก็ยิ่งค่อยๆห่างไกลออกไป เพราะอะไรคุณถึงหากันไม่เจอสักที ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู 6 เหตุผลที่คุณยังไม่เจอเนื้อคู่นำเอามาให้คุณหนุ่มสาวได้ดูกัน มาลองวิเคราะห์คำตอบของคำถามนี้ให้ได้ ตามไปดูกันครับ ข้อที่ 1 ยังเจ็บปวดกับรักครั้งเก่า บางคนอาจบอกว่าตัวเองลืมรักครั้งเก่าไปแล้ว แต่การกระทำบางอย่างจะพิสูจน์ได้ว่าคุณยังเจ็บอยู่ ยกตัวอย่างคือ คุณยังเฝ้าหวังให้เขาหันมามอง ยังคอยส่อง status หรือแม้แต่หาใครสักคนมาคบดู เพื่อให้คนรักเก่า รู้ว่าฉันยังมีคุณค่าอยู่ ขอบอกเลยครับว่าทำแบบนี้ไปมีแต่จะยิ่งเพิ่มความเจ็บปวด และที่สำคัญมันไม่มีหรอกครับ คนที่อยากเป็นแค่ตัวสำรองนี่คือเหตุผลหนึ่งที่ทำให้คุณหาคู่แท้ของตัวเองไม่เจอครับ ข้อที่ 2 ตั้งสเปคไว้สูงเวอร์ ใครที่ยังฝันถึงดาราหรือหนุ่มสุด perfect อยู่ พึงระวังเอาไว้ นี่อาจจะเป็นอีกข้อที่ทำให้คุณยังไม่พบคู่แท้ของตัวเองสักที ในขณะที่คุณเอาแต่เฝ้าฝันถึงคนในสเปคอีกคน ใครคนนั้นอาจเคยหลงเข้ามาในชีวิตคุณแล้ว แต่เป็นคุณนั่นเองที่มองข้ามเขาไป ความจริงตั้งสเปคสูงไว้ก็ไม่ผิดนะครับ แต่ต้องโฟกัสที่ตัวเองและความต้องการของเขาด้วย อย่าลืมว่าตัวคุณตั้งสเปคไว้สูง คนที่เป็นสเปคของคุณก็ตั้งไว้สูงเหมือนกันครับ ข้อที่ 3 หลงรักคนที่มีเจ้าของ แอบมองอยู่ทุกวัน เพ้อฝันถึงเขาก็แล้ว แต่แย่หน่อยนะครับ ที่เขาดันมีคนรักซะแล้ว คุณสาวๆที่ยังวนอยู่ในวังวนนี้ ขอบอกเลยครับว่า อย่าแม้แต่จะเสียเวลาครับ ความรักที่เกิดจากการได้คนของคนอื่น มาเป็นของตัวเอง คือหนึ่งในเกมที่คุณไม่มีวันชนะ หรือถึงชนะก็ไม่ควรดีใจ เขาทิ้งคนรักของตัวเองมาหาคุณได้ แล้วแน่ใจได้อย่างไรว่าเขาจะไม่ทิ้งคุณไปหาคนอื่นอีก วังวนแบบนี้นี่แหละที่ทำให้คุณไม่ได้เจอเนื้อคู่ตัวจริงของคุณสักทีครับ ข้อที่ 4 มีปัญหาเรื่องความเชื่อใจ ในข้อนี้มักจะเกิดขึ้นกับคนที่เคยช้ำเพราะรักมาก่อนครับ เขาก็เป็นเหมือนกับคนคนนั้นนั่นแหละ ไม่ต่างกันนักหรอก ความจริงก็คือมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ โดยเฉพาะเมื่อคุณเกิดไปรักคนรักที่มีนิสัยแย่ๆ ไม่ต่างจากคนรักเก่า อันนี้ไม่ได้พูดว่าคุณสาวๆทุกคนควรจะเชื่อใจใครง่ายๆนะครับ แต่คุณก็ไม่ควรไปตัดสินอะไรให้ด้วยทัศนคติที่แย่เกินไป อย่าไปยึดติดเรื่องเก่าๆให้มากนัก แต่ขอให้มองใครที่เข้ามาใหม่ให้ชัดเจนด้วยหัวใจที่เปิดกว้างขึ้นครับ ข้อที่ 5 หวั่นใจกับความสัมพันธ์ที่ซับซ้อน เชื่อไหมครับ คุณสาวๆบางคนก็มีปมในเรื่องนี้ พวกเธอไม่อยากเลี้ยงเด็ก ไม่อยากให้เรื่องมันยุ่งยาก ไม่อยากตื่นขึ้นมาเพื่อใช้ชีวิตรูทีนแบบแม่บ้าน มีเรื่องยุ่งยากในหัวคุณเยอะไปหมด ความกังวลในจุดนี้ทำให้คุณปัดทุกอย่างที่ดูยุ่งยากในสายตาคุณออกจากชีวิตทุกอย่างจริงๆ แม้แต่รักแท้และคู่แท้ของชีวิตก็ยังโดนเช่นกันครับ ข้อที่ 6 รีบเร่งเกินไป บางคนอาจมองว่าตัวเองมาถึงโอกาสทางรักช่วงนี้ คือรถไฟขบวนสุดท้ายที่ต้องรีบไขว่คว้าเอาไว้ แต่คุณสาวๆที่รักความกระตือรือร้นในแง่นี้ของคุณ อาจจะทำให้ใครก็ตามที่เข้ามาในชีวิตขวัญผวาเบาๆได้นะครับ ไม่ใช่ทุกคนหรอกนะครับ ที่อยากจะมีความสัมพันธ์ระยะยาวกับคุณขนาดนั้น หากไม่อยากพลาดจริงๆ ควรเริ่มจากที่เขาชอบอะไร และคุณกับเขาพอที่จะจูนไปด้วยกันได้ไหมก่อนจะดีกว่าครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับ 6 เหตุผลที่คุณยังไม่เจอเนื้อคู่จากทุกข้อที่ได้กล่าวมา คุณหนุ่มสาวที่กำลังมองหาความรักอยู่ ก็ลองนำไปปรับใช้กันดู รับรองได้ผล คุณอาจเจอเนื้อคู่จริงๆ ก็เป็นได้ครับ และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก www.gangbeauty.com ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ